รับไฟตัวจริงหลังจากชำระเงินแล้วเท่านั้น
คือ ทุกคนที่มีใจหนึ่งเดียวกัน
i Nat Voice Over Best for you
มีแค่มือก็จะชูขึ้นสุดฟ้า นับล้านคนบนถนนไกลสุดตาทุกคนจะตะโกน
รับไฟตัวจริงหลังจากชำระเงินแล้วเท่านั้น
วันนี้เราจะไม่เป็นทาสใคร
i Nat Voice Over Best for you อบจประชาชน ดูแลทุกคน ทั่วถึง เท่าเทียมหนึ่งกุมภากาให้เปลี่ยนพรรคประชาชนขอเสียงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนอำเภอกุชินารายณ์เขตหนึ่งประกอบไปด้วยเทศบาลเมืองบัวขาวตำบลบัวขาวตำบลนาโกตำบลหนองห้างและตำบลเหล่าใหญ่โปรดเลือกจงเห่งพิพัฒน์อัดนาคเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเป็นสอบจอำเภอกุชินารายณ์เขตหนึ่งพรรคประชาชนเปลี่ยนอดีตที่จำเจเป็นอนาคตที่จริงใจพัฒนาเขตบัวขาวไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนไม่เป็นผู้รับเหมาเน้นปากท้องประชาชนเปลี่ยนการเมืองใหม่ใช้ระบบพรรคการเมืองนำเข้าคูหากาจงเห่งเบอร์สองจงเห่งเบอร์สองเบอร์สองรับไฟตัวจริงหลังจากชำระเงินแล้วเท่านั้น
ประชาช น
i Nat Voice Over Best for you
คือ ทุกคนที่มีใจหนึ่งเดียวกันไม่เคยจะเกรงกลัวมีแค่มือก็จะชูขึ้นสุด
รับไฟตัวจริงหลังจากชำระเงินแล้วเท่านั้น
ฟ้า
i Nat Voice Over Best for you
ประชาชนนับล้าน
หนึ่งกุมภากาให้เปลี่ยนเลือกจงเห่งเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเมืองบัวขาวได้เวลาเปลี่ยนเปลี่ยนอดีตที่จำเจเป็นอนาคตที่จริงใจเลือกคนเดียวใช้บริการได้ทั้งพรรคให้จงเห่งเบอร์สองเบอร์สองเป็นสอบจอำเภอกุชินารายณ์เขตหนึ่งโปรดเลือกจงเห่งพิพัฒน์อัดนาคเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองให้อำนาจประชาชนทั้งก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งเข้าถึงง่ายใช้คล่องทำงานเป็นขอโอกาสจากพี่น้องประชาชนชาวบัวขาวเราจะมาเปลี่ยนอบจคนใหม่พรรคประชาชนพร้อมแล้วที่จะทำงานและจะทำให้ดีที่สุดหนึ่งกุมภากาให้เปลี่ยนเข้าคูหากาจงเห่งเบอร์สองเบอร์สองจงเห่งเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองเป็นสอบจอำเภอกุชินารายณ์เขตหนึ่งอย่าลืมเข้าคูหากาจงเห่งพิพัฒน์อัดนาคเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง รับไฟตัวจริงหลังจากชำระเงินแล้วเท่านั้น i Nat Voice Over Best for you.
ทุกคนออกมา เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า